วันนี้3ชุดนะครับบ้านหน้างานนี้ ติดเสร็จแล้ว1ชุด เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ชุดเล็ก อันนี้80เซน แล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดตรงนี้นะครับชุดตรงนี้ มีใบฉากนะครับสวยงาม สวยงามเลย นี่เลยอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับก็ติดพร้อมกันเลย3ชุดนะครับกำลังติดตั้งกันอยู่เลยนะครับผม ฉากกั้นห้องนะครับผม พี่ไก่ดึงโชว์ด้วย ดึงโชว์เลยนี่ครับ ชุดที่1นี่ชุดที่2ครับกำลังติดตั้งอยู่ ชุดที่2ครับผม แล้วก็ชุดนี้ติดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราติดมือจับแล้วก็เสร็จแล้วครับ สวยงาม